ท่านผู้ชมทุกวันนี้กินทุเรียนอยู่ไหมฮะ <laughs> ครับเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นแล้วหรือยังนะครับหรือว่ายังคงต้องอะไรก็เลยจับจ่ายใช้สอยแบบชนิดที่เขียมกันนิดนึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นที่ถามเรื่องของทุเรียนเพราะว่าวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารของทุเรียนมาเล่าสู่กันฟังนะครับตลาดส่งออกทุเรียนประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ยแสนสี่หมื่นล้านบาทอาจจะกำลังสะเทือนนะฮะเหตุผลเพราะว่าจีนทดลองปลูกทุเรียนเป็นผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็เลยถามท่านผู้ชมครับว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ข่าวสารเรื่องของทุเรียนเมืองไทยแสนกว่าล้านบาทเนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมครับว่า ท่านผู้ชม ชอบ ทานทุเรียนนะครับถ้าสมมุติว่ามีทุเรียนจากจีนมาขายในไทยเนี่ยท่านผู้ชมจะทานทุเรียนเมืองจีนทานหรือไม่ทานอ่ะถามท่านผู้ชมครับทุเรียนเมืองจีนนะฮะทดลองปลูกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยและถ้าวันหนึ่งเขาสามารถมีผลผลิตใหญ่โตขึ้นมาและส่งออกกลับมาไทยได้เนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมครับว่าทุเรียนเมืองจีนท่านผู้ชมจะทานหรือไม่ทาน ส่งมาเลยครับถ้าตอบทานก็ทานนะฮะถ้าตอบไม่ทานก็ไม่ทานนะครับส่วนมันจะเป็นสายพันธุ์ไหนอะไรยังไงเนี่ยมาดูข่าวสารเรื่องนี้ที่น่าสนใจกันนะครับคือเป็นข้อมูลนะครับที่มาจากเมืองกวางโจวนะฮะก็คือศูนย์ข้อมูลเพื่อธุรกิจประจำสถานกงสุลใหญ่ที่นครกวางโจวก็จีนแผ่นดินใหญ่นะครับฮือฮาพอสมควรนะฮะข้อมูลชุดนี้ที่มาเนี่ยมันทำให้ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับและโดยเฉพาะยิ่งคนที่ส่งออกซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็มักจะเป็นลงจากเมืองจีนที่มากว้านซื้อในเมืองไทยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรหรือที่เป็นชาวสวนที่ปลูกเอ่อเอ่อเรียกว่าไม้ผลนะครับหรือว่าผลไม้ที่เมืองจีนเนี่ยนะครับก็คือที่มณฑลเมาหมิงนะครับแล้วก็มณฑลกวางตุ้งเขาประสบความสำเร็จ เป็นเรื่องที่น่าดีใจของเขานะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องระวังสำหรับบ้านเราครับคือประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนสองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่ามูซันคิงกับพันธุ์หนามดำคือสองพันธุ์นี้นะครับมูซันคิงนี่บ้านเราก็คงจะไม่ค่อยมีกันแล้วครับหนามดำนี่ไม่แน่ใจจะมีบ้างหรือเปล่าเพราะว่าการประสบความสำเร็จในการปลูกสองสายพันธุ์นี้นะฮะคือเขาไปเอาต้นกล้าของทุเรียนเนี่ยมาจากมาเลเซีย เพื่อนบ้านเรานี่เองนะฮะอุตส่าห์ที่บินข้ามไปเอากันมาเลยนะฮะแล้วปรากฏว่าพอเอามาปลูกกันเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มทดลองปลูกคือยังไม่ได้ออกมาแบบเป็นจริงเป็นจังเพราะว่ายังไม่รู้เลยครับว่าสายพันธุ์นี้เหมาะไม่เหมาะดินเขาเป็นยังไงเนี่ยนะครับก็ไปปลูกครั้งแรกเมื่อพฤษภาคมหกห้าก็ไม่นานนี่เองครับทีนี้พอปลูกพฤษภาคมหกห้าปรากฏว่าเอ้า ทดลองปลูกเนี่ยนะฮะแต่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของลูกทุเรียนได้แล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมนะฮะในเดือนตุลาคมเอ่อของปีหกสี่ นะฮะของปีหกสี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มทดลองปลูกมาเรื่อยๆจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยเห็นชัดเลยครับว่ามีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นออกมาเรื่อยๆนะครับทีนี้ถามว่าเขาปลูกอยู่สองมณฑลเนี่ยนะฮะเขาทดลองปลูกเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนเขาใช้ที่เยอะแยะหรือเปล่าเพราะเมืองจีนเนี่ยที่เยอะมากๆเลยนะครับปรากฏว่าการทดลองปลูกสองสายพันธุ์คือมูซันคิงกับหนามดำที่เอาต้นกล้ามาจากมาเลเซียเนี่ยอยู่ที่ตำบลกวนจูเมืองเมาหมิง นะเป็นสวนผลไม้ของคนที่ชื่อว่านายเติ้งยู่เฉียงโอ้นี่ข้อมูลนี้ลึกเลยนะฮะทีนี้คุณเติ้งยู่เฉียงเนี่ยแกมีพื้นที่ปลูกผลไม้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่โอ้เป็นเกษตรกรที่มีที่ดินเยอะนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่เนี่ยแกก็ปลูกลิ้นจี่กับไม้กฤษณาเนี่ยแปดสิบสามไร่ทีนี้แกทดลองปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับสี่สิบเอ็ดไร่ โอ้สี่สิบเอ็ดไร่ปลูกทุเรียนนี่ทดลองปลูกนะฮะและปัจจุบันมีต้นกล้าที่ติดตาต่อกิ่งแล้วเนี่ย สองหมื่น ต้นนะฮะและคาดว่าจะติดตาต่อกิ่งเพิ่มจนครบ สองแสน ต้นในอนาคตไม่ได้บอกเวลาครับว่าตอนนี้มี สองหมื่น แต่เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกเป็น สองแสน นะครับทีนี้ในช่วงของเอ่อที่จะเริ่มต้นทดลองปลูกทุเรียนนี่นะครับเกษตรกรคนนี้ที่มีชื่อว่านายเติ้งยู่เฉียงเนี่ยนะฮะเขาก็ไปเชิญคนรู้ๆเก่งๆเอาคนเก่งๆมาเลยนะฮะมามาสอนเขาเลยว่าทดลองปลูกแล้วในอนาคตถ้าจะไม่ทดลองกันแล้วก็คือว่าถ้ามันได้ผลดีจะเพิ่มการผลิตเป็น production ขนาดใหญ่ๆเนี่ยได้ยังไงเนี่ยนะครับก็ไปเชิญผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยด้านเกษตรชั้นนำของจีนที่กวางโจวนะครับเชิญคนเก่งๆจากมาเลเซียไปที่เขาด้วยนะฮะแล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำก็กลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ตอนนี้ฮือฮาในประเทศจีนนะฮะแต่ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจีนเองเขาก็เคยมีการปลูกทดลองปลูกทุเรียนเนี่ยมาแล้วหลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังขึ้นถึงขั้นว่าจะกลายเป็นทุเรียน made in China นะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้นี่นะครับก็เมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ก็มีเกษตรกรจีนนี่นะครับไปทดลองปลูกทุเรียนทีนี้เอาต้นกล้าจากไหนทราบไหมต้นกล้าทุเรียนจากเวียดนาม เอาต้นกล้าทุเรียนจากเวียดนามในปีห้าเจ็ดและไปทดลองปลูกที่มณฑลไหหนานนะครับซึ่งปลูกเป็นผลสำเร็จเมื่อปี หกสอง คือมันใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะที่ผมพูดถึงตอนนี้เนี่ยนะฮะที่ข้อมูลจากมณฑลเมาหมิงกับมณฑลกวางตุ้งเนี่ยคือว่าเป็นความสำเร็จของจีนครั้งที่สอง ภายในระยะเวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเมื่อประสบความสำเร็จอย่างนี้แล้วนี่ก็แสดงว่านาทีนี้ต่อไปเนี่ยทุเรียนจีนเนี่ยถ้าเขาพัฒนาต่อขึ้นมาเป็นสวนใหญ่โตอย่างแบบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นแถวระยองหรือแถวทางภาคใต้นี่นะครับเราจะเสียตลาดส่งออกของทุเรียนให้กับเบอร์หนึ่งขาใหญ่อย่างจีนใช่หรือไม่ก็ต้องมาดูกันครับเพราะว่าตลาดทุเรียนของบ้านเราส่งออกไปจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะฮะนี่ข้อมูลตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนหกสี่นะครับอันนี้ถือว่าอัปเดตล่าสุดนะจีนเนี่ยนำเข้าทุเรียนจากประเทศไทยนะฮะ แปดแสนเก้าพันสองร้อย ตัน นี่เกือบจะล้านตันแล้วนะฮะปรากฏว่าเอาแค่มกราถึงพฤศจิกายนหกสี่ แปดแสนเก้าพันสองร้อย ตันเนี่ยทำเงินได้ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทปีหนึ่งไทยขายทุเรียนได้แสนสี่ ล้านเนี่ยนะฮะให้กับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับถามว่านี่คือเป็นทั้งมูลค่าและปริมาณที่มากสุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศไทยที่ขายทุเรียนส่งออกได้เยอะขนาดนี้ก็เพราะพี่จีนซื้อไทยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยก็ปรากฏว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่นะครับเป็นตลาดทองของคนส่งออกทุเรียนจากเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือเป็นแบบแช่แข็งหรือจะเป็นแบบทุเรียนแปรรูปเนี่ยมันจะอยู่ในในปริมาณแล้วก็มูลค่าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะปรากฏว่า สองถึงสาม ปีเนี่ยคนจีนชอบมาก ชอบมากเลยและสองเป็นสองสามปีที่เขาเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ โดยเฉพาะยิ่งไม่สามารถออกมาจากจีนเพราะนโยบายโควิด zero ถูกไหมครับคือการไม่อยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ทีนี้พอคนจีนออกนอกประเทศไม่ได้ซึ่งเดิมทีเคยมาเมืองไทยแล้วมากันดีแบบยกหมู่บ้านยกหมู่บ้านไม่พอมาปั๊บต้องซื้อทุเรียนและติดไม้ติดมือกลับไปไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งหรือแบบแบบของหิ้วเป็นภูอะไรก็แล้วแต่จะไม่รู้เครื่องบินได้ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะและยังมีการส่งออกแบบทำธุรกิจแบบเขาเรียกว่าเป็นล่ำเป็นสันกันเลยเนี่ยก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยนะครับราคาทุเรียนมันถึงถีบตัวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถึงได้ถามท่านผู้ชมไงครับว่า เนี่ยเขาทดลองปลูกสำเร็จสองครั้งแล้วนะฮะถ้าสมมุติเขาเอาจริงเอาจังขึ้นมากลายเป็นทุเรียนสายพันธุ์จีนเข้ามาเนี่ยถึงถามท่านผู้ชมว่าถ้าวันหนึ่งคนไทยเนี่ยนะครับจะต้องกินทุเรียนจากเมืองจีนเนี่ยท่านผู้ชมถามท่านผู้ชมครับว่าจะกินหรือไม่กินประมาณนี้คือจะทานหรือไม่ทานอ่ะอย่างนี้ครับถ้าสักวันหนึ่งทุเรียนจีนกลับมาตีตลาดในเมืองไทยท่านผู้ชมจะทานหรือไม่ทานทุเรียนจากเมืองจีนสายพันธุ์จีนนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์ที่เอามาจากทั้งเวียดนามสายพันธุ์ที่มาจากมาเลเซียเนี่ยเอาไปทดลองปลูกก่อนแล้วประสบความสำเร็จซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะมีสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นโดยชื่อของเขาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของราคาและปริมาณที่ไทยเนี่ยนะครับส่งออกไปทะลุและกลายเป็นสินค้าหนึ่งที่แก้เกมในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งก็คือส่งออกทุเรียนเนี่ยก็เลยทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยโดยเฉพาะชาวสวนที่ปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับพอได้ฟื้นพอลืมตาอ้าปากมีเม็ดเงินเข้ามาในช่วงโควิด สิบเก้า แต่จากนี้ไปไม่แน่นะฮะเพราะว่าถ้าจีนเขาตัดสินใจทำ <laughs> สวนทุเรียนขึ้นมาแบบเบ้อเร่อใหญ่โตพื้นที่เขามหาศาลมากแล้วคนเขาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยนะฮะ เราจะสูญเสียตลาดนี้หรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจเลยนะครับเนี่ยดูราคาดินะราคาในปีหกสามเนี่ยนะฮะราคานำเข้าทุเรียนปีหกสามเฉลี่ยเนี่ยนะครับกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่คือปีหกสามเสร็จแล้วพอมาเป็นปีหกสี่ขึ้นนะฮะจากหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมในปีหกสี่ครับก็แสดงว่าราคาของทุเรียนมันขึ้นต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะคนจีนซื้อไม่อั้นนะฮะและนาทีนี้ถ้าเขาปลูกได้อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะเริ่มเป็นแบบแปลงหรือสวนขนาดใหญ่เอาแบบชนิดที่ปลูกเพื่อเอาคนในประเทศทานเนี่ยนะครับก็ยังไม่พออยู่แล้วอันนี้น่าสนใจนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าวันหนึ่งหรือในอนาคตทุเรียนเมืองจีนกลับเข้ามาส่งออกเข้ามาที่ไทยท่านผู้ชมจะทานหรือไม่ทานทุเรียนเมืองจีนนะครับถามแล้วนะฮะ ถ้าถูกกว่ารสชาติดีก็น่าลองนะครับบ้านเราตอนนี้แพงเหลือเกินครับตอนนี้ทุเรียนบ้านเรากิโลละเท่าไหร่ฮะลองบอกนิดนึงสิครับเพราะว่าผ่านเรื่องของทุเรียนไปได้นานพอสมควรช่วงหนึ่งฮือฮามากเลยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้ครับว่าตกกันกิโลกรัมละเท่าไหร่สำหรับทุเรียนลองดูกันนะครับ ที่บ้านปลูกมะพร้าวอนาคตจีนก็จะปลูกมะพร้าวอีกไหมเนี่ย <laughs> นะครับต่อมาครับ ขอดูย้อนหลังนะครับจากคุณเขมิศราครับยินดีเลยนะครับต่อมาครับสวัสดีครับสวัสดีสระบุรีฝนตกพรำๆนะครับลองทานดูรู้สึกหนาวๆร้อนๆแทนเจ้าของสวนนะครับจากคุณเกษรนะฮะถ้าคุณภาพดีกว่าถูกกว่าก็มีสิทธิ์จะซื้อทานนะครับ ต่อมาครับอาจจะทานถ้าราคาใกล้เคียงไทยแต่ไม่รู้ว่ามาจากจีนจริงหรือเปล่านะครับไม่ทานครับรักหมอนชอบหมอนตลอดกาลครับจากคุณอนันต์นะครับคิดว่าทุเรียนจากจีนรสชาติไม่เหมือนของไทยเพราะเพราะดินที่ปลูกไม่น่าจะเหมือนกันนะครับอยู่ที่ราคาว่าถูกไหมแสดงคนไทยเนี่ยตอนนี้คือสนเรื่องราคามากกว่าสายพันธุ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทางคุณปียนัทบอกไม่ทานแน่นอนนะครับต่อมาครับบอกว่าก็ลองดูนะครับช่วงนี้ทานลอดช่องบ้างไหมครับ <laughs> ต่อมาครับสวัสดีครับฝนตกทั่วไทยเลยนะครับยินดีครับสำหรับคุยกับบัญชาขอบคุณมากเลยนะครับเออไม่แน่ใจครับว่าทุเรียนของเมืองจีนเขาจะเรียกสายพันธุ์อะไรนะครับก็คงต้องรอดูกันต่อนะครับแสดงว่าท่านผู้ชมมีแนวโน้มว่าจะทานทุเรียนจีนนะครับถ้าเขากลับมาส่งเข้าสู่ไทยได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวฮือฮาพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ราคามันจะขึ้นอย่างนี้ต่อเนื่องหรือเปล่าคือปัจจัยที่เอื้อทำให้ตลาดของทุเรียนบ้านเราจะได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งจีนเขาสามารถผลิตได้เองได้สร้างพี่น้องเกษตรกรขึ้นมาแบบเป็นล่ำเป็นสันได้และกลายเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่น่าสนใจและสำคัญระดับของเอเชียไปได้ อันนี้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเวียดนามทุเรียนมาเลเซียแล้วก็ทุเรียนของพี่ไทยของเรานี่นะครับก็จะกลายเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนแล้วครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการทานทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยมันมีอารมณ์รสชาติและความสนุกตื่นเต้นและยังได้ทำกิจกรรมอื่นๆมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยก็เป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจของทัวร์ชาวจีนอยู่แล้วและเวลามาเองนี่นะครับกิจกรรมนะครับเมืองสำคัญต่างๆคนจีนก็ชอบไปเยอะแถมอยู่ในบรรยากาศของเมืองไทยที่เต็มไปด้วยทุเรียนเสิร์ฟกันได้แบบชนิดที่สิบสองเดือนต่อปีไม่เหมือนสมัยเมื่อก่อนที่ต้องมาแบบเป็นหน้าหน้า season กันเนี่ยนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของบ้านเราครับแต่ถ้ามองในแง่ว่า เกิดสมมุติตอนนี้คนจีนก็ลำบากที่จะออกจากนอกประเทศเพราะว่านโยบายของการไม่อยู่ร่วมโควิด สิบเก้า อันนี้ก็จะกลายเป็นจุดหนึ่งนี่ครับที่ทำให้จีนเขาต้องกลายเป็นการพัฒนาเพื่อที่จะทำให้ตลาดเขาเกิดขึ้นมาได้ดังนั้น สนใจลองดูนะครับถ้าสักวันหนึ่งทุเรียนจีนจะเข้ามาส่งเข้ามาขายเมืองไทยถามถามท่านผู้ชมแล้วครับว่าท่านผู้ชมจะทานหรือไม่ทานทุเรียนเมืองจีนกันนะครับ